นี่ก็สวัสดีวันพระนะเจ้า วันนี้ก็เป๋นวันพระใหญ่นะเจ้า บ้านเจ้าวันนี้เปิ้นนับเป๋นวันเดือนสี่เป็งเนาะเจ้าเนาะ เจ้าจะมาคุยหื้อฟังนะเจ้าว่าประวัติของเดือนสี่เป็งเนี่ย บ้านเจ้าวันนี้เปิ้นมีประเพณีนะเจ้า ตานข้าวใหม่นะเจ้า ถ้าจะถามว่าประเพณีตานข้าวใหม่ หมายถึงประเพณีอะหยัง ก็เป๋นประเพณีนะเจ้า ในก๋านนำเอาข้าวนะเจ้า ตี้เฮาปลูกนะเจ้า และเก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว แล้วเสร็จนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นข้าวเจ้าหรือข้าวนึ่งก็ต๋ามนะเจ้า หรือ ก็ทั้งสองข้าวอะนะเจ้า หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะเจ้า จะมีก๋านนำข้าวนะเจ้า ไปทำบุญตี้วัดนั่นเองนะ แถวบ้านเจ้าจะเลือกก็คือเดือนสี่เป็งนะเจ้า เปิ้นถือว่าเป๋นวันตานข้าวใหม่นะเจ้า ในสมัยโบราณนะเจ้า เปิ้นจะนำเอาข้าวสารนะเจ้า แล้วแต่ว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยมีความพร้อมนะเจ้า ว่าจะเอาไปบริจาคนักหรือน้อยนะเจ้า เอาไปทำบุญตี้วัดนะเจ้า เพื่อหื้อพระภิกษุนะเจ้า เปิ้นได้นำข้าวเหล่านี้นะเจ้า เอาไป บางคนบอกว่าพระบ่ได้ทำกับข้าว อย่าบอกว่าพระเอาข้าวไปทำกับข้าว คือตี้วัดเนี่ยก็จะมีพวกหมา พวกแมว พวกสัตว์เลี้ยงนะ บางวัดก็เลี้ยงประเภทพวกไก่นะเจ้า ไก่พื้นเมือง ไก่แจ้ จริงๆ บางครั้งนะอยากบอกนะ พวกไก่เนี่ยนะ บางทีพระตี้วัดเองนะเจ้า เปิ้นบ่อยากเลี้ยงนะ แต่ว่าคนเฮานี่แหละตี้นำเอาไปปล่อยไว้ในวัดนะ เหตุผลก็คือบางคนเนี่ยเชื่อนะเจ้า เรื่องโชคเรื่องดวงเนาะ ก็จะมีก๋านไปดูดวงดูกำเมือง เพราะว่าไปผ่อเมี่ยผ่อหมอมาเนาะ แล้วเปิ้นตั๊กนะเจ้าว่า เอ้ย ดวงบ่ดีเน่อ เอาไก่ไปปล่อยไว้วัดเน่อเจ้า ก็จะนำไก่นะ อย่างไก่พื้นบ้านไก่พื้นเมืองนะ เอาไปปล่อยวัดต๋ามคำแนะนำของบรรดาหมอดูอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายทั้งปวงนะ เสร็จเรียบร้อยไก่เนี่ย เมื่อเข้าไปอยู่ในวัดเนี่ย อย่าลืมนะจ๊ะว่ามันก็จะไปออกลูกออกหลานนะ ออกไข่นะ และพระเนี่ยก็จะต้องเลี้ยงอยู่แบบนั้น เพราะฉะนั้นข้าวสารนะเจ้า ตี้เฮานำไปตี้วัดเนี่ย ส่วนนึ่งเนี่ย ก็จะนำไปหื้อสัตว์เลี้ยงในวัดกิ๋นนั่นเองนะ เพราะพระเนี่ยเปิ้นบ่ได้ทำกับข้าวกิ๋นเองนะเจ้า พระนี่เปิ้นจะออกบิณฑบาตอยู่แล้วเนาะ แต่ ณ ปัจจุบันนี้นะเจ้า ประเพณีก๋านตานข้าวใหม่บ้านเจ้าเนี่ย ก็ถือว่ายังมีอยู่นะ แต่ถามว่าจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือโดยก๋านตี้ว่าจะทำบุญในก๋านนำข้าวสาร บ่ว่าจะเป๋นข้าวเจ้าข้าวนึ่งไปทำบุญก็ต๋าม ในเทศกาลเดือนสี่เป็งเนี่ย เฮาจะเปลี่ยนนะเจ้า จะเปลี่ยนเป๋นก๋านเน้นไปตี้ก๋านทำบุญตักบาตรด้วยข้าวสารอาหารแห้งนะเจ้า เฮาจะเน้นนะเจ้า เป๋นอาหารแห้งหรือไม่ก็เป๋นของสดนะเจ้า นอกจากนี้ก็จะมีพิธีตานขันข้าวนะเจ้า หื้อกับผู้ล่วงลับไปแล้วเช่นเคยนะเจ้า วันนี้นี่ก็เป๋นวันพระใหญ่นะเจ้า ตางบ้านเจ้านะเจ้า ดอยหล่อเนี่ยเปิ้นถือว่าเป๋นเดือนสี่เป็งนะเจ้า ถามว่าเดือนสี่เนี่ย นับจากปฏิทินล้านนานะเจ้า เคยบอกไปแล้วเนาะว่าเป๋นเดือนของภาคเหนือนะเจ้า อาจจะบ่ไปตรงกับภาคอื่นหรือตรงกับปฏิทินต๋ามราชก๋านนะเจ้า ทางภาคเหนือนี่เปิ้นจะนัดวันนี้จะถือว่าเป๋นวันเดือนสี่เป็งนะเจ้า ปัจจุบันถามว่าเดือนสี่เป็งเนี่ย มีคนนำข้าวไปตานอยู่ก่อ ก็มีนะเจ้า เอาไปทำต๋ามพิธี แต่ก็จะใส่ถุงน้อยๆ นะเจ้า จะบ่ใส่ถุง จะบ่ขนไปเยอะๆ เหมือนเมื่อก่อนเนาะ แล้วถ้าถามว่าประเพณีพวกเนี้ยมันทำสืบต่อกั๋นมานานยาวนานมากแล้วนะ เพราะเปิ้นถือว่าข้าวใหม่นะเจ้า ข้าวใหม่ก็คือข้าวตี้เก็บเกี่ยวจากท้องทุ่งเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะนำไปทำบุญนะเจ้า ทำบุญหรือว่าไปถวายหื้อกับวัดนั่นเองนะเจ้า ถามว่าเจ้าเนี่ยจะบ่เน้นนะเจ้า ในก๋านนำข้าวสารไปบริจาคนะเจ้า ตี้บ้านก็จะทำเป๋นกับข้าวนะเจ้า เป๋นอาหารนะเจ้า เป๋นขนมนะเจ้า แล้วข้าวใหม่นี่ข้าวสารเจ้าบ่เอาไป แต่เจ้าจะใจ๊ทำเป๋นข้าวหลามนะ บางบ้านก็ทำเป๋นข้าวหลามไป บางบ้านก็ทำเป๋นข้าวนกงาไปนะ เจ้าก็จะเน้นตานข้าวหลามนะเจ้า แล้วก็เป๋นสำรับอาหารนะเจ้า เป๋นของคาวของหวาน อาหารสด อาหารแห้งนะเจ้า วันนี้ก็มาบอกเล่านะเจ้า ประเพณีอีกประเพณีนึ่งของทางภาคเหนือนะเจ้า คือประเพณีเดือนสี่เป็ง หรือว่าประเพณีตานข้าวใหม่นั่นเองนะเจ้า นี่ก็ลาเพื่อนๆ ไปด้วยคลิปนี้นะเจ้า เป๋นคลิปประเพณีขนบธรรมเนียมของภาคเหนือนะเจ้า บางคนก็อาจจะบ่ฮู้เนาะว่าเดือนทางภาคเหนือเนี่ยเปิ้นบ่ได้นับเดือนต๋ามราชก๋านนะเจ้า อย่างเดือน 12 เป็ง วันเพ็ญเดือน 12 เนี่ย ทางเหนือเปิ้นฮ้องว่าเดือนยี่นะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เลื่อนมาก็เป๋น นับจากเดือนยี่ถัดมาอีก 2 เดือน เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป๋นเดือนสี่นะเจ้า เป๋นเดือนเมือง เดือนทางภาคเหนือนะเจ้า วันนี้เพื่อนๆ ท่านใดแวะมารับชมคลิปนี้จนจบก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเหมือนเช่นเคยนะเจ้า เจ้าก็ลาคลิปนี้ไปก่อนเพียงเท่านี้นะเจ้า ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะเจ้า จะอู้เรื่องอะหยังนะเจ้า ก็คอยมาลุ้นกั๋นอีกทีนึ่งนะเจ้า วันนี้ก็สวัสดีนะเจ้า